สาวไทยรอดแล้วพลิกแพ้แคนาดา สองต่อสาม เซต แต่รอดตกชั้น วี เอ็น แอล นักตบลูกยางสาวไทยลงสนามนัดสุดท้ายของ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า พบกับแคนาดาเช้ามืดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เวลาตีสามตามเวลาไทย เซตที่ หนึ่ง นักตบสาวไทยเริ่มได้คึกคัก ขึ้นนำถึง เจ็ดต่อศูนย์ หลังจากนั้นบอลแรกของไทยรับได้ไม่ค่อยดี ทำให้ปั้นเกมรุกค่อนข้างยาก แคนาดาจี้เข้ามา สิบเอ็ดต่อเก้า หลังจากนั้นทีมสาวไทยช่วยกันเล่นได้ดี ทุ่มสุดตัวจริงๆ เห็นได้ถึงความกระตือรือร้น ไทยออกนำ สิบแปดต่อสิบสอง และปิดเซตไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ไทยออกนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต เราต้องการอีกแค่หนึ่งเซตหลังจากนี้จะรอดหนีตกชั้นทันที เซตที่ สอง สาวไทยยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง เสิร์ฟได้ดีบวกกับบอลแรกของแคนาดารับได้ไม่ค่อยดี ไทยนำก่อน สี่ต่อศูนย์ สาวแคนาดาทำได้ดีขึ้น โดยเฉพาะหัวเสาที่ตีได้ดี ตามจี้และแซงนำที่ สิบสองต่อสิบสาม จากนั้นทั้งคู่เล่นกันอย่างสูสี สุดมัน ผลัดกันนำผลัดกันตามแบบแต้มต่อแต้ม แต่บอลหัวเสาของสาวแคนาดาตีได้เด็ดขาด ทำคะแนนห่างออกไปที่ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด และปิดเซตไปได้ที่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ตามมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เซต เกมนี้สาวแคนาดารับบอลได้ดี ส่วนไทยเกมรุกเริ่มตีจบไม่ลง ทำให้แคนาดาสวนได้ตลอด เซตที่ สาม สีหน้าของนักกีฬารวมถึงทีมงานของไทยดูเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็เริ่มต้นได้ดีเช่นเคย ออกนำไปก่อน แปดต่อสี่ ไทยเล่นเสียเองบ่อยครั้ง ทั้งตีออกและตีติดบล็อก ทางแคนาดาทำให้โดนแซงนำไป เก้าต่อสิบสอง และทำแต้มได้ดีต่อไปเรื่อยๆ ทำให้ขยับขึ้นนำไปอีก สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ตอนนี้นักตบสาวไทยไม่ค่อยสู้ดี แพ้ไปอีกด้วยสกอร์ ยี่สิบแปดต่อสามสิบ ส่งให้แคนาดาขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง เซต เกมนี้สาวไทยสู้ได้อย่างสุดพลังจริงๆ แต่ก็ยังไม่ดีพอ จะทำให้สาวไทยเก็บชัยชนะได้ ยังต้องลุ้นในเซตต่อไป เซตที่ สี่ เป็นเซตชี้ชะตาของสาวไทยใน วี เอ็น แอล อย่างแท้จริง และเชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย รวมถึงแฟนวอลเลย์บอลทางฝั่งเกาหลีใต้ก็ชมเกมนี้กันไม่น้อยเลยทีเดียว เซตนี้ทั้งสองทีมเริ่มต้นได้อย่างสูสี แต่ความเฉียบคมของหัวเสาแคนาดาก็สร้างปัญหาเป็นอย่างมากให้กับสาวไทย แคนาดานำไปก่อน แปดต่อสี่ สาวไทยเริ่มดีขึ้น เกมรับเริ่มกลับมาตามที่เสมอได้ที่ สิบแปดต่อสิบแปด คะแนน และพลิกแซงนำได้ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด จากนั้นสาวไทยเน้นทุกแต้มจริงๆ เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ส่งให้สาวไทยตามตีเสมอ สองต่อสอง เซต และรอดหนีตกชั้น วี เอ็น แอล ไปได้แน่นอนแล้ว เซตที่ ห้า เกมนี้เล่นกันสั้นเพียง สิบห้า แต้ม สาวไทยไม่มีความกดดันใดๆแล้ว เล่นผ่อนคลายมากขึ้น ช่วงต้นเซตทั้งสองทีมสู้กันได้สูสี เสมอกันที่ สิบสองต่อสิบสอง แต่ความแน่นอนของหัวเสาแคนาดาทำให้ชนะไป สิบห้าต่อสิบสาม สรุปผลวอลเลย์บอลหญิง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า แคนาดาชนะไทย สามต่อสอง เซต